กาแฟ ready to drink เนี่ยมันกำลัง disrupt ร้านกาแฟหรือเปล่า
มันมีอยู่แล้ว แต่คนทำร้านเองอ่ะก็ต้องขยับตามพัฒนาตาม
มีทั้ง Product และร้านและมีผลิตภัณฑ์อยู่ในตัวและภาพมันชัดมากเลยคือ Starbucks
ครับ Starbucks ก็เป็นหนึ่งในแม่แบบในการทำหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นการขาย Merchandise ไม่ว่าจะเป็นขายพวก Ready to Drink ขาย Cold Brew พวกเนี้ย Starbucks เขาถามว่าเขาทำก่อนไหม เขาอาจจะไม่ได้ทำก่อน แต่เขาทำแล้วมันเป็นภาพชัดเจนที่ธุรกิจร้านกาแฟอื่นจะมองเห็น
จะบอกได้ไหมครับว่า Starbucks คือ Gold Business Model Canvas คือมาตรฐานแผนธุรกิจทองคำที่ร้านกาแฟต้องทำตาม
ไม่เสมอไป
โอ้ยเหรอ
อ่า ไม่เสมอไป
คลิปนี้ Hot Kitchen นะครับ อยู่กับคุณตูนนะครับ ชื่อจริงตามบัตรประชาชนคือคุณฉัฏฐ์ธนพลอยพงศ์นะครับ อินฟลูเอนเซอร์ด้านธุรกิจกาแฟช่อง ToonBluetamp สวัสดีครับพี่ตูนครับ
สวัสดีครับ
นี่คือชื่อตามบัตรประชาชนเลย
เป๊ะๆครับ <laughs>
เป๊ะนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกัน เมื่อกี้จริงๆ เป็นประเด็นต้องต้องต้องยกความดีความชอบให้กับทางโปรดิวเซอร์ตอง
อ่า
นะฮะเป็นการชวนคุยกันมาว่า เฮ้ยตอนนี้เนี่ยเราเข้าร้านกาแฟเนี่ยเราก็เห็นผลิตภัณฑ์เยอะมากตั้งแต่กาแฟกระป๋องเนาะราคา สิบ บาท ไปจนถึงกาแฟ Specialty หรือ Cold Brew ก็มีและก็มีมากขึ้นด้วย ในขณะเดียวกันเนี่ย product หลายตัวเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันไปชนกับร้านกาแฟจังๆเลย ตอนนี้เนี่ยคู่แข่งมันเป็นการชกข้ามเข็มขัด Heavyweight ดันไปชกกับ Light Flyweight อะไรประมาณอย่างเงี้ย วันนี้เราจะมาคุยกันด้วยประเด็นที่ว่ากาแฟ ready to drink เนี่ยมันกำลัง disrupt ร้านกาแฟหรือเปล่า
อ่าโอ้ยอันนี้น่าสนใจเนาะ
อืม
มันเป็นมันเป็น
หมายหมายหมายความว่าถ้าเขาขายได้เนี่ยคุณจะเจ๊งด้วยหรือเปล่า
คือโอ้มันมันได้หลายมุม คือต้องถามว่าคนกินเยอะขึ้นด้วยไหมอ่าถ้าเกิดว่าผู้บริโภคเยอะขึ้นอ่า
อืม
อ่า demand เยอะขึ้น
อืม
supply ก็ตาม
อืม
อ่าหมายถึงว่าคนกินเยอะขึ้นไอ้คนขายมันก็เยอะขึ้น
อืม อืม
คนกินต้องการความหลากหลายมากขึ้น คนขายก็จะพยายามทำสิ่งที่มันหลากหลายเพื่อตอบโจทย์คนกินมากขึ้น ก็เหมือนว่าปลาอยู่ที่ไหน
อืม
คนจับมันก็ต้องหาวิธีจับให้ได้ ในมุมของผู้ประกอบการเนาะ
อืม อืม
ฉะนั้นคำถามของไกด์ว่า มีกาแฟ ready to drink เยอะขึ้นเนี่ย
อืม
คนทำร้าน specialty ขายได้น้อยลงหรือเปล่า
อืม
มันได้ทั้งสองมุม เพราะว่าตัวแปรมันเยอะมาก ถ้าเราบอกว่าตัวแปรมีอะไรบ้าง ถ้าร้านเปิดเยอะขึ้น คู่แข่งเราเยอะขึ้นไหม
อืม
อ่าถ้าคนกินเศรษฐกิจช่วงนี้แย่ลงเงินในกระเป๋าเขาน้อย
อืม
ยอดการกินก็น้อยลงด้วยไหม
อืม
อ่าหรือ ถ้าเกมเนี้ยหรือตลาดเนี้ยนายทุนลงมาเล่นด้วย หรือว่าลงมาแข่งด้วยทำให้แย่งลูกค้าไปมากขึ้นไหม มันก็มากขึ้น คือจริงๆแล้วมันหลายปัจจัย แต่ถามว่าสิ่งสิ่งนี้มันกำลังจะมา disrupt ไหม พี่ว่าน่าคิด เพราะว่าถ้าเราถ้าเราย้อนกลับมาดูในในตลาดธุรกิจกาแฟครับ product กาแฟเนี่ยสมัยเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว
อือฮึ
กับตอนเนี้ย Product ของ Mass เองหรือว่า Product ที่อยู่ในตลาดหรือพวก Modern Trade ต่างๆ มันก็มีความหลากหลายมากขึ้น ถามว่าทำไมถึงมีความหลากหลายมากขึ้น ก็คนมันกินหลากหลายไง แล้วเขาดูจากอะไร เขาทำ Research เขาทำ อาร์ แอนด์ ดี Product ฉะนั้นเวลาที่เขาทำเนี่ยเขาค่อยรู้ข้อมูล Insight ว่าไกด์ชอบกินอะไร
อืม
สมัยก่อนเรามีกาแฟสำเร็จรูป เรามีรสชาติเดียว กาแฟก็คือกาแฟ
อ่าตอนนี้เป็นกาแฟชงอเมริกาโน่ชงเย็นอะไรแบบเนี้ย
มีทุกรูปแบบ มีตั้งแต่หวานน้อย ไม่หวาน หวานมาก เข้ม กลาง อ่อน มีเป็น flavor ผสมน้ำส้ม มีผสมน้ำตาลสด คือมีทุกอย่างที่คุณต้องการ หรือมีทุกอย่างที่เขาทำ research มาแล้วเขาขายได้
อ่าผมอยากถามตรงนี้แหละถ้าเราเทียบกันเนาะ Product เนี่ยความง่ายมันคือความสะดวก
ครับ
นึกออกไหมแต่ร้านกาแฟเนี่ยมันมีความ customize อยู่อะ
ครับ
คุณสั่งหวานน้อยเอาครีมน้อยเอานั่นโน่นนี่ได้อะแต่ในขณะเดียวกันน่ะถ้าผมเป็นเจ้าสัวและจะทำ Product กาแฟออกมาสู้เนี่ยแล้วลูกค้ามีความมีความเรียกว่าเอ่อ segmentation อ่ะคือคือกลุ่มการตลาดมันถูกแบ่งออกไปมากขึ้นอะสมมุตินะถ้าผมต้องทำ product กาแฟและต้องมีระดับความหวานที่เหมือนกับร้านกาแฟผมว่าผมตายก่อน ทุนผมไม่รู้ว่าจะไปตรงไหน ผมไม่รู้ว่าผมจะเอาอะไรมาสู้ มันก็น่าจะเป็นจุดที่ร้านกาแฟยังอยู่รอดได้ไหมหรือจริงๆแล้ว product กาแฟมันไปมันไป customize และตีร้านกาแฟจนมันแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
มันบอกได้หลายมุม คือในการที่ระบบมันวิวัฒนาการแล้วกัน สมมติว่าที่พี่บอกว่าเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว ความหลากหลายของกาแฟของเครื่องดื่มกาแฟเนี่ยอาจจะไม่หลากหลาย
เออ
เช่นเดียวกับคนกินก็ยังไม่หลากหลาย ความต้องการของคนยังไม่ไม่หลากหลาย
อือหือ
คนยังไม่ need กาแฟที่เป็น craft coffee หรือว่าเป็นกาแฟคั่วบดสด
อืม
หรือว่าอาจจะเป็นกาแฟที่มาจากการ
อืม
drip คน need แค่ว่าตื่นเช้ามาตัก three in one หรือว่า หนึ่ง สอง สาม น้ำตาล Coffee Mate กาแฟใส่แล้วก็กดน้ำร้อนคน แค่นี้คือกาแฟสำหรับเขาแหละ แต่พอมันวิวัฒนาการมาอ่ะสิบ ปีที่แล้ว ประเทศไทยเริ่มมีเครื่องชงกาแฟ เริ่มมีร้าน SpecialtyCoffee
อ่า
คนเริ่มมีความต้องการมากขึ้น เริ่มไปต่างประเทศอยากกินกาแฟแบบนั้นแบบนี้ ตลาดมันก็พัฒนาไป มันไม่ใช่แค่ตลาดของคนทำพัฒนาอย่างเดียวครับ พวกอุปกรณ์เครื่องจักรมันก็พัฒนาตาม สมมติว่าไกด์บอกว่าถ้าสมัยก่อนเราอยากจะทำเครื่องดื่ม ready to drink เราอาจจะต้องทำหนึ่งล้านขวด
อืมอืม
เพื่อที่มันจะตอบโจทย์กับเครื่องจักรกับทุนหลาย ๆ อย่าง แต่สมัยนี้เราอาจจะทำหนึ่งหมื่น ขวด หนึ่งพัน ขวดก็ได้ใน batch เล็ก ๆ ลง เพราะว่าเครื่องจักรเองอ่ะ มันก็พัฒนาตาม ฉะนั้นทุกอย่างมันก็จะถูกขับเคลื่อน shift มาเรื่อย ๆ อย่างเงี้ยครับ ซึ่ง ถ้าถามว่าแล้วมันเข้ามาตอบโจทย์คนกินหรือว่ามา disrupt คนทำร้านกาแฟ specialty ขนาดนั้นไหม มันมีอยู่แล้ว แต่คนทำร้านเองอ่ะก็ต้องขยับตามพัฒนาตาม สมมติว่าพี่เปรียบเป็นภาพง่ายๆแบบนี้แล้วกัน สมมุติเราเป็นชาวประมงหาปลา ถ้าเราบอกว่าเราจะจับปลาเก่งเท่าเรือลำใหญ่ๆไหมที่เขามีนายทุนมีเครื่องจักรมีอวน
อ่าก็ก็ไม่ก็ไม่
มาลาก แต่ถ้าหาปลายากๆ หรือหาปลาพิเศษพิเศษที่เรือใหญ่ๆ เข้าไปตามป่าชายเลน ซอกคลองน้ำไม่ได้เนี่ย แต่เราทำได้ เพราะเราเรือเล็ก
อ่าเหมือนว่าเรามีเราเราตกนางเงือกเก่งอะไรเงี้ยอ่า
เราเข้าไปเฉพาะเราเข้าไปที่มันเป็นตลาด special ที่มัน
อ่า
niche มากขึ้น ให้ story กับมันว่าวิธีการหาหามันยังไง มันดียังไง พี่ว่ามันน่าจะขายได้แพงกว่าปลากระป๋องไหม
อ่าแน่นอนครับ
อ่า มันก็เปรียบเสมือนคล้ายๆกัน ถ้าพี่มองในมุมคนทำร้านกาแฟกับ เจ้าใหญ่ๆ ที่เขาเป็นเจ้าตลาดอยู่แล้ว เขาทำทีอ่ะหมื่นขวดแสนขวด แต่เราก็สามารถที่จะ customize มากเขามากกว่าเขาอยู่ดี ต่อให้เขาจะ customize มาแล้ว จากเดิมเขามีรสชาติเดียว ตอนนี้เขามี ห้า รสชาติ เขามี สิบ รสชาติ แต่เราก็ customize ให้เขามากกว่านั้นได้อยู่ดี
ผมถามแบบนี้ได้ไหมว่า ผมเห็นตัวอย่างหนึ่งกรณีศึกษาเนี่ยก็คือเนสกาแฟ
ครับ
ไม่ได้บอกเขาไม่ดีนะดีเคยซื้อซื้อแคปซูลให้แม่อยู่ทุกวันดีผมเป็นลูกค้าเขาแต่ผมจะบอกว่าเพราะเนสกาแฟเขาเห็นรสเขาเห็น pain point ตรงนี้ด้วยหรือเปล่าครับทำให้เขาต้องมีเป็นเนสเปรสโซ่ มาความหมายคือว่า เจ้าตลาดของ Product กาแฟเนี่ยเขาก็เริ่มเริ่มเห็นว่าเมื่อเขา customize ไม่ได้เหมือนร้านกาแฟแต่การที่เขาขาย machine พร้อมกับกาแฟแคปซูลเนี่ยมันก็น่าจะสร้างรายได้ให้เขาได้เนาะ แล้วมันก็น่าจะทำให้เขาเนี่ยเริ่มมากินตลาดร้านกาแฟได้
ครับ
เรื่องนี้พี่ตูนมองยังไง
มันก็เป็นแบบนั้นนะ ทุกทุกอย่างมันจะมีจังหวะเขาเรียกว่า สู้รบกันในทางการค้าหรือในทางการตลาด มันจะมีเพลี่ยงพล้ำมันจะมีหนีไป มันจะมีชนะ คือทุกอย่างมันก็จะอยู่อย่างเงี้ย มันจะไม่นิ่งแบ่งโซนกันแบบเป๊ะๆ เวลาที่ช่วงที่เนสเปรสโซ่เป็นที่นิยมมากๆ ช่วงนั้นคนต้องการรสชาติที่มีความซับซ้อนมากขึ้น มีความ หลากหลายมากขึ้น ถึงเกิดตัวแคปซูลขึ้นมา แต่สิ่งที่เป็นตัวแปรสำคัญเลย คือคน คนต้องการสิ่งที่ดีขึ้นอยู่เสมอ เพราะว่าปกติคนเคยกินแบบเนี้ยเขาก็ happy แต่วันที่เขาเคยได้กินของที่มันหลากหลายกว่าดีกว่า เขาก็จะติดสิ่งนั้น และถ้ามันมีอันใหม่ที่มันดีกว่าขึ้นมา คนก็จะติดสิ่งนั้น แต่ว่า มันก็จะเป็นแบบ step ไปอย่างนี้ คนเคยเรียนอนุบาลก็ไม่ได้เรียนอนุบาลตลอด
อืม
ก็ต้องเรียนประถม
อืม
พอประถมเสร็จก็ต้องมัธยม
อืม
ถ้าเราอยู่ในที่ของเราหรือว่าโรงเรียนของเรา แล้วเราทำโรงเรียนให้เราดีขึ้นเรื่อยๆ ดีขึ้นเรื่อยๆ แต่เราไม่ต้องหนีไปตลาดอื่นหรอก เราอยู่ของเราเนี่ยแหละ จริงๆ เนสเปรสโซ่เขาก็ยังมีตลาดอยู่ คนที่กินกาแฟที่เป็นสำเร็จรูป พอเขามาเจอเนสเปรสโซ่เขาก็ happy คนที่กินเอสเปรสโซ่อยู่แล้ว พอมาเจอที่มันเป็นทำสด หรือเป็นเครื่อง espresso machine ที่มันเป็น high-end หรือว่าเป็นมีมาตรฐานอย่างดี เขาก็จะรู้สึกถึงรสชาติที่มันมีความซับซ้อนมากขึ้น ชัดเจนมากขึ้น ฉะนั้นมันก็จะเป็น step step ไปอย่างนี้
ผมเลยอยากรู้นี่แหละว่าผมชอบคำนี้นะคนต้องการสิ่งที่ดีอยู่เสมอ ถ้าเรามามองถึง chain ร้านกาแฟที่มีทั้ง Product และร้านและมีผลิตภัณฑ์อยู่ในตัวและภาพมันชัดมากเลยคือ Starbucks
ครับ
แล้ว มีวันหนึ่งผมสารภาพผมมาผมมาถ่ายงานต่อเพนกวินสายแต่ผมก็ไปแวะร้าน Roots
อืม
Roots เขาก็มีทั้งกาแฟ
ครับ
และก็มี Product กาแฟด้วย ผมจะตอบได้ไหมว่าทางรอดร้านกาแฟณวันนี้คือการทำคือการใช้โมเดล Starbucks
อ่าจริงๆจริงๆ Starbucks เนี่ย สมัยที่พี่เพิ่งเริ่มเข้ามาทำวงการกาแฟ Specialty เนาะก็รู้สึกว่าโอ้กิน Starbucks รู้สึกแบบว่าเราเป็น Specialty เราจะต้องกิน Specialty เราจะไม่กินกาแฟที่มันเป็นแบบอ่า second wave หรือว่าที่มันเป็น
อ่า
chain
อ่า
แต่จริงๆแล้วอ่ะพอพี่มาทำธุรกิจจริงๆอ่ะ มีหลายๆอย่างที่พี่เรียนรู้จาก Starbucks ไม่ว่าจะเป็นระบบ operation การสร้าง branding การหา value ต่างๆที่มันไม่ใช่แค่กาแฟจริงเราเรานึกถึง Starbucks อ่ะเราไม่ได้นึกถึงกาแฟเขาอย่างเดียวนะ
ผมนึกถึงที่คุยงาน
นึกถึงที่คุยงาน นึกถึงขนมเอามาให้ test
เออ
บางทีนั่งอยู่เฉยๆกินกาแฟอย่างเดียวเอามีขนมมาอีกแล้วบางทีวนมา สามสี่ ชิ้นเรานึกถึงพนักงานที่ยิ้มและ friendly ตลอดเวลาจำชื่อลูกค้าได้หมดเรานึกถึงเครื่องดื่มปั่นที่มันมีรสชาติหลากหลายที่มันมีความ refresh สุดท้ายแล้วครับ Starbucks ไม่ใช่เป็นแค่ร้านกาแฟแต่มันเป็นที่ที่หนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราไปแล้วเราคุ้นเคยเราสบายใจมันมีสิ่งตอบโจทย์หลายอย่างฉะนั้น
อ่า
ถ้าเราเป็นผู้ประกอบการอ่ะถ้าเราเปิดใจอ่ะผมว่าผมเป็นคนหนึ่งอ่ะที่ผมเรียนจาก Starbucks ไม่ว่าจะเป็นการทำ เอส โอ พี การอ่า training พนักงานผมก็เรียนจาก Starbucks แล้วการที่เราจะทำร้านให้รอดเนี่ยเราต้องทำ Product เหมือนเขาไหมจริงๆแล้วอ่ะพี่ว่าช่วงโควิดเป็นช่วงหนึ่งที่ทำให้คนที่ทำร้านกาแฟ Specialty อ่ะ ตื่นตัว โดยปกติแล้วครับการทำร้าน Specialty อ่ะมันจะมีความ unique ของมันหมายถึงว่าฉันเป็น artist อ่ะฉันอยากจะทำอะไรที่ฉันอยากจะทำแต่ว่าเวลาที่เราเจอวิกฤตนะครับ ไอ้พวกความอีโก้พวกนี้หรือว่าความอินดี้พวกนี้มันจะหายไป แล้วเราก็จะมองรอบข้างมากขึ้น
อ่า
มองมองความอยู่รอดมากขึ้นจริงๆแล้ว Starbucks ก็เป็นหนึ่งในแม่แบบในการทำหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการขาย merchandise ไม่ว่าจะเป็นขายพวก ready to drink ขาย cold brew พวกนี้ Starbucks เขาถามว่าเขาทำก่อนไหมเขาอาจจะไม่ได้ทำก่อนแต่เขาทำแล้วมันเป็นภาพชัดเจนที่ธุรกิจร้านกาแฟอื่นจะมองเห็น
อื ม
และสำหรับใครที่อยากพัฒนาความรู้ในเชิงลึกกับธุรกิจโดยเฉพาะธุรกิจร้านอาหารนะ แต่ไม่มีเวลาออกไปเรียนรู้ข้างนอก เพราะผมรู้ว่าเวลาทำธุรกิจมันก็วุ่นวายมากพออยู่แล้ว เรารวบรวมองค์ความรู้มาอยู่ในหนังสือเหล่านี้ทั้งหมดแล้วครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เริ่มต้นธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอาหารหรืออะไรก็ตาม มีหนังสือที่ชื่อว่าเจ๊งในกระดาษครับ เรียกว่าการทำ feasibility study ถ้าจะเจ๊งเจ๊งในกระดาษชีวิตจริงจะได้ไม่เจ๊ง แต่ถ้าใครตัดสินใจได้แล้วว่าอยากเริ่มต้นร้านอาหารอยากมีองค์ความรู้ภาพรวมในธุรกิจร้านอาหาร เล่มนี้ครับ Restaurant Bible คัมภีร์เริ่มต้นธุรกิจร้านอาหาร ถ้าเปิดร้านไปแล้วอยากวางระบบร้านอาหาร หนังสือ Restaurant หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับบริหารร้านอาหารอย่างมืออาชีพ พอเปิดร้านอาหารไปแล้วอยากทำการตลาด เล่มนี้เรารวบรวม ห้าสิบ เทคนิคที่จะช่วยให้ร้านอาหารเราขายดีขึ้น ชื่อว่ารู้แบบนี้ร้านเราขายดีขึ้นไปแล้วครับ ธุรกิจยอดฮิตธุรกิจกาแฟใครอยากเปิดร้านคาเฟ่หรือเปิดร้านไปแล้ว แต่ไม่มีองค์ความรู้ในการบริหารธุรกิจเล่มนี้เลยคาเฟ่สตาร์ทอัพคัมภีร์เปิดธุรกิจร้านกาแฟ ซึ่งถ้าใครสนใจหนังสือทั้งหมดเหล่านี้สามารถกดได้ที่ลิงก์ shop ด้านล่างได้เลยครับ
ถ้าเราวันนี้เรามองเนี่ยโอเค อันนี้เป็นการวิเคราะห์นะครับ ไม่ได้บอกใครมีผมไม่เคยเห็นร้านกาแฟของเนสกาแฟ หรือต่อให้มีก็อาจจะเป็น kiosk เล็กๆมาก
อืม
แต่สิ่งที่มันชัดก็คือเราเห็น Starbucks เนี่ยไปในเรียกว่าเขาเขา run วงการจริง nitro ก็มี product ก็มา กาแฟผงก็ขายแคปซูลก็มีซื้อได้หมดเลย
อืม
จะบอกได้ไหมว่าถ้าพี่ตูนออกมาแบบนี้เราไม่ได้อวย Starbucks นะครับ แต่ความหมายคือนี่คือ case study ที่เราจะกำลังจะคุยกันว่า จะบอกได้ไหมครับว่า Starbucks คือ Gold Business Model Canvas คือมาตรฐานแผนธุรกิจทองคำที่ร้าน กาแฟ ต้องทำตาม
ไม่เสมอไป
โอ้ยเหรอ
อ่าไม่เสมอไปคือ
อุ๊ยกำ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 ลังชงมาหลายคนบอกทุกคนทุกคนบอกพี่ตูนตอบใช่อ๋อไม่เสมอไป อ่ะต่อต่อฮะต่อฮะ
<laughs> ไม่เพราะว่าอย่างที่พี่บอกแหละว่า สมัยก่อนพอเราเริ่มทำ specialty ใช่ไหมเราบอกโอ๊ยไม่เอาไม่กิน
อืมอืมอืม
Starbucks เราอยากจะกินกาแฟของเราเรามาจากออสเตรเลียโอ้โหทุกคน Starbucks อยู่ที่ออสเตรเลียไม่ได้อะเพราะว่าสู้ local ไม่ได้เราอยากจะกินกาแฟที่มันทำแบบวิธีการทำแบบทุกอย่าง craft หมด
อืม
เราไม่อยากกินจากเครื่อง automatic เราไม่อยากกินจากอะไรที่มันสำเร็จรูปแต่ว่าในอีกมุมหนึ่งอ่ะในการที่เราทำประกอบธุรกิจอ่ะไอ้ความทำ craft อย่างเดียวอ่ะมันก็ทำให้ธุรกิจเราไม่รอดก็ก็มีเยอะนะฉะนั้นเราก็ต้องเรียนรู้สองมุมแหละคือแต่ว่า เราก็ไม่ใช่ว่าเรียนรู้แล้วก็ copy เขาอย่างเดียว
อ่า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 
ถามว่า Starbucks เป็นผู้นำตลอดเวลาไหมก็ไม่ใช่
ก็ก็ก็มีแพ้รักอินไปบ้าง
บางอย่างเขาก็เป็นผู้ตามอ่าไม่ว่าจะตามเรื่องธุรกิจหรือตามเรื่อง Product เพราะจะบอกว่าการทำ nitro Starbucks ทำมาคนแรกไหมก็ไม่ใช่มันก็เกิดขึ้นจากร้านคราฟต์เบียร์ร้านคราฟต์กาแฟร้าน specialty มาก่อนหรือว่า Product หลายๆตัวที่มีอยู่ใน Starbucks ก็เขาก็พัฒนาหรือ develop ตาม ผู้นำเทรนด์อื่นๆเพราะว่าอย่างที่บอกแหละว่า Starbucks เขาก็เหมือนแบบเสือตัวใหญ่หรือเหมือนเรือลำใหญ่ในการที่เขาจะเคลื่อนตัวหรือจะไปทิศทางนู้นนี้นั้นมันต้องใช้พลังงานเยอะในการในการบังคับทิศทางหรือในการปรับตัวฉะนั้นถ้าเราบอกว่า เอ้ยต่อไปคนทำร้านกาแฟทุกคนจะต้องดู Starbucks เป็นแนวทางหรือว่าต้อง Copy เขาให้ได้ถ้า Copy เขาได้คือประสบความสำเร็จ ต้องถามว่าพละกำลังเรามากพอไหม
อ
ทุนเรามีเหมือนืเขาไหม
ม
เอาง่ายๆเลย ถ้าเราจะไปได้ที่ทำเลเหมือนเขาสักที่หนึ่ง สำหรับพี่นะ คนอื่นไม่รู้แต่พี่ยังไม่มีปัญญา เพราะว่า Starbucks จะได้ที่ที่ดีสุด ในตึกนั้นเสมอ เพราะว่า Starbucks มี value ในตัว Starbucks เอง
อ๋อโทษนะที่แทรกเพราะว่าเราไม่งั้นเราจะไม่เห็น Starbucks Reserve ที่ One Bangkok โอ้โอเคโอเค
ไม่ใช่แค่ Reserve ทุกที่แล้วบางที่ก็ได้ condition ราคา ค่าเช่าที่ถูกกว่า สมมุติว่าเราอาจจะโดน จี พี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Starbucks อาจจะโดน เจ็ด อาจจะโดน สิบ เพราะว่าตัว Starbucks เขามี value ของเขา คือเขาไปอยู่ตรงไหนเขาทำให้ห้างนั้นน่ะอาจจะดูไฮโซขึ้นมา อ่ะเราเราพูดถึงทุกทุกประเภทของห้างนะ ไม่ใช่ว่าห้างระดับ high-end อย่างเดียว อาจจะเป็น community mall หรืออาจจะเป็น Avenue หรืออาจจะเป็นปั๊มน้ำมัน หรืออาจจะเป็นต่างๆ คือถ้า Starbucks ไปอยู่เราจะรู้สึกว่า เอ้ย ปั๊มนี้แบบโอเคเว้ย ห้างนี้ดีเว้ย ดูเชื่อถือได้
อ๋ออย่างผมเห็นโตโยต้าบัสอะวิภาวดีก็มี Starbucks ไปตั้งอ๋อ
อันนั้นคือ value ในตัวเขา ซึ่งถามว่าอันเนี้ยมันคือพลังอำนาจในแบรนด์ แล้วมันเป็นข้อได้เปรียบ ถ้าถามว่าถ้ากลับมาที่คำถามไกด์บอกว่า เอาเขาเป็นแม่แบบได้ไหม ได้ แต่ต้องเลือก ให้มันเหมาะกับตัวเรา และก็เหมาะกับความเป็นไซส์ธุรกิจของเราอ่ะ อืม
ผมจะใช้เวลาไม่หมดนะ เพราะคำตอบของคุณตูนชัดเจนในทุกคำถามและคำตอบมากเลย เมื่อกี้ใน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 มันมาเรื่อง branding แหละนิดนึงแล้วกันนิดนึงแล้วกัน
ครับ
ผมเข้าใจว่าสิ่งที่ผมพูดมาผมอาจจะหน้ามืดไปว่าอ๋อเฮ้ยมันมีคำว่า branding อยู่ในนั้นด้วย
ครับ
ผมจะตอบได้ไหมว่าณวันนี้เนี่ยอ่ะโอเค เอ่อ ไม่ว่าจะ product หรือทำร้านกาแฟ มันมีจุดตัดอยู่ที่ branding เนาะ
ครับ
คือความน่าเชื่อถือของของของกาแฟที่คุณทำมาเนี่ยจะบอกได้ไหมว่าถ้าวันนี้ ร้านยังไม่รู้จะเอาตัวรอดยังไง branding เนี่ยมันคือ core value ที่จะทำให้คุณต่อยอดธุรกิจได้ในอนาคตผมผมผมถามแบบนี้ได้ไหม
โอ้อันนี้คำถามใหญ่นะสำหรับพี่
อืม
คือคำว่า branding เนี่ยถ้ามาพูดกันเนี่ยเรื่องใหญ่เลยนะ
เออ
คือบางธุรกิจ เรารู้จักอย่างดีเลย แต่ว่า เราไม่เคยเห็นหน้าร้านเขาใหญ่โตอะไรเลย แต่ branding เขาใหญ่มาก
เออ
หรือบางธุรกิจแบบว่า ใหญ่มากเลย แต่เราก็แทบไม่รู้จัก คือไอ้คำว่า branding เนี่ย ถ้าพูดเนี่ยมันสำหรับพี่มันกว้างมากนะ แล้วการลงทุนหรือการสร้างมันมาเนี่ย มันมีหลายกลยุทธ์หรือหลายท่ามาก
อืม
บางคนเกิดจากความเป็น legend ก็คือเป็นตำนาน
อืม
ใช้เวลาสั่งสมกว่าจะเป็นที่จดจำของแบรนด์ บางคนอาจจะใช้เงินในการสร้าง
เออเออเออ
บางคนอาจจะใช้เงินบวกการ เสาะหา ผู้ที่มีความเก่งกาจในการสร้าง คือสมัยเนี้ยถ้าเป็น Gen Z หรือว่าอาจจะเป็น Gen Y ไปปลายๆครับ การทำธุรกิจเนี่ยจะนึกถึงการทำ branding
อ่า
เพราะว่าอาจจะด้วยความรู้ที่เราเรียนกันมา หรือว่าอาจจะเป็นข้อมูลข่าวสารที่เราเสพกัน ว่าจะทำธุรกิจ branding สำคัญ
อืมอืมอืม
แต่ทุกคนก็จะทำในสิ่งที่คล้ายๆกัน คือหาคนทำ branding ราคาที่จ่ายอยู่ก็จะคล้ายๆกัน สองหมื่น ห้าหมื่น แสนหนึ่ง สองแสน ก็แล้วแต่ว่าคุณมีเงินแค่ไหน แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่แค่เงินแค่นั้นนะครับ ไปจ่ายแล้วมันจะสำเร็จทุกคน ถ้าคุณไปถามคนทำ branding เขาทำสิบแบรนด์ มันก็ไม่ได้ success ทั้ง สิบ แบรนด์ ฉะนั้นมันก็ยังมีองค์ประกอบอื่นอีกว่า
อ่า
ตัว branding ที่คุณ guideline ให้เขาทำหรือสิ่งที่คุณทำเนี่ย มันมันเคมีมันได้กันไหม คือการทำ branding เนี่ยสำหรับพี่อ่ะโคตรยาก คือมันไม่ใช่แค่ว่าคนนี้เป็นมือหนึ่งในการทำ branding ของประเทศเลย แล้วทำให้คุณอ่ะคุณจะดังเปี้ยงเป็นเบอร์หนึ่งเหมือนที่เขาเคยทำมา เพราะว่าไอ้สิ่งต้นทุนที่คุณมีอ่ะหรือว่าเคมีที่คุณมีหรือว่า ดี เอ็น เอ ที่คุณมีที่มันจะไปประกอบร่างกับกับแบรนด์เนี้ย มันจะทำให้เคมีอันเนี้ยเข้ากันแล้วมันประสบความสำเร็จไหมคำว่าคือโอ้ถ้าพูด branding อีกยาวเลย
โอ้ แต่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 ที่ผมแตะเรื่องนี้เพราะว่าเพราะว่ามันเหมือนมันเป็นสะพานเชื่อมกันเนาะที่ทำให้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันสร้าง
ครับ
ecosystem กันได้
อืม
ถ้าสรุปก่อนจบคำถามเนี่ยผมสรุปกันไปว่าโอเคณวันเนี้ย Product เขาก็ยังมีเขาก็ยังมีจุดที่มันไปไม่ถึงร้านกาแฟ เพราะว่ามันมีความ customize อยู่ เขาก็มีลูกเล่นโดยการเอา
ครับ
machine เข้ามานี่แหละ แต่ท้ายที่สุดเนี่ยร้านกาแฟจะตอบโจทย์คือไปตัวเปล่า อยากได้หวานแค่ไหนมันแค่ไหนก็บอกได้ อยากมีนมองนมโอ๊ตก็ไม่ต้องสต็อกด้วย เพราะ
อืม
ความความ ความหลากหลายของคนมันคือมันเป็นอนิจจังอะเนาะเราไม่สามารถ
ครับ
ที่จะกินของเดิมได้ทุกวัน ยกเว้นภรรยาหรือคู่รักอะเนาะ
เออ <laughs>
แต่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 ทีเนี้ยสิ่งที่ผมอยากจะปิดท้ายตรงนี้เนี่ยมันก็คือว่า ถ้าเราคุยกันมาทั้งหมดเลยนะครับ Product ร้านกาแฟ มันจะมีจุดตัดหนึ่งคือพฤติกรรมผู้บริโภค
ครับ
มองว่าถ้าตราบใดที่ผู้บริโภคเขายังอยากได้ความหลากหลายอยู่ อะไรคือสิ่งที่เป็นข้อได้เปรียบของร้านกาแฟ และอะไรคือสิ่งที่ร้านกาแฟ ต้องระมัดระวังไว้ว่าเผื่อวันหนึ่ง Product มันจะข้ามเส้นมา disruption ได้
อ๋ออันนี้ดีคำถามนี้ดีมากเลยคำคำถามนี้นี่นะจะเป็นบทสรุปของของซีรีส์นี้ได้เลยของของเรื่องนี้ได้เลยจริงๆแล้วอะ
คำถามสุดท้ายเลย
ถ้าถามว่าอะไรที่ต้องระวังคือในฝั่งผู้ประกอบการเนาะยิ่งเป็นตัวเล็กๆเหมือนพวกเราเนาะทำร้านเล็กๆทำอาจจะทำ specialty หรือไม่ specialty ก็แล้วแต่การที่พึงระวังหรือพึงระลึกตัวเองไว้เนี่ยมันอาจจะเป็นคำดูไทยๆหน่อยนะแต่ว่ารู้ตัวเองไว้แหละแล้วก็คอยสำรวจตัวเองอยู่ตลอดเวลาสำรวจคู่แข่งอยู่ตลอดเวลายิ่งเป็นสมัยนะครับปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยหรือว่าปีถัดๆไปเรื่องพวกนี้มันจะเป็นเรื่องสำคัญมากขึ้นคือโลกมันไปไวมากคือโลกมันเปิดแล้วเราสามารถเห็นสิ่งสิ่งหนึ่ง เมื่อวานแล้ววันนี้สามารถเกิดขึ้นที่ร้านเราได้เลย หรือว่าคู่แข่งเราก็เหมือนกัน สมมุติเขาไถ ไอ จี อยู่เขาเห็นเกาหลีทำ product ตัวหนึ่งที่มันน่าสนใจ อีกวันหนึ่งเขาสามารถ create ขึ้นมาได้เลย หรือแม้แต่บริษัทใหญ่ๆครับ สมัยก่อนเขาอาจจะใช้เวลา อาร์ แอนด์ ดี หนึ่ง ปี หก เดือน แต่เดี๋ยวนี้เขาสามารถทำได้ หนึ่ง เดือน หรือ หนึ่ง เดือนครึ่ง สามารถออก Product launch ตัวใหม่ได้แล้ว เหมือนที่ condition ที่เราพูดถึงว่าสมัยก่อนเวลาจะทำอ่ะเราอาจจะต้องทำล้านชิ้น แต่สมัยนี้ก็มีโรงงานที่รับทำ โอ อี เอ็ม ทำแค่ หนึ่งพัน ชิ้น หมื่น ชิ้นเหมือนกัน ถึงแม้จะเป็นบริษัทใหญ่ๆ เขาก็ซื้อเครื่องจักรที่เขาสามารถทำไซส์เล็กๆได้เหมือนกัน ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยสำหรับผู้ประกอบการนะครับ ต้องเรียนรู้อยู่เสมอ อัปเดตความรู้ สังเกตคนรอบข้าง อย่างตัวพี่เองอะครับ เป็นหนึ่งในคนที่ คือเราไม่ได้คนประสบความสำเร็จนะ แต่ว่าเป็นหนึ่งไอเดียแล้วกัน เวลาที่พี่ไปเที่ยวต่างประเทศ เช่นญี่ปุ่นอย่างเงี้ยครับ เราจะเห็นว่าที่ญี่ปุ่นน่ะ มี Product พวก ready to drink อะครับ เยอะมากๆ แล้วก็มีความหลากหลายมากๆ
โอ้ใช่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 
เวลาเราเข้า เซเว่น อีเลฟเว่น เราเข้า Lawson เราเข้า Family Mart
อ่านไม่ออกนะแต่อยากซื้อหมดเลย
เยอะมากๆครับ โดยเฉพาะกาแฟเนี่ย เป็นประเทศหนึ่งเลยที่ custom หรือว่ามี Product เกี่ยวกับกาแฟเยอะมาก มากกว่าไทยเยอะ โดยเฉพาะสมัยก่อน ตอนนี้ไทยอ่ะ ในในพวกร้านสะดวกซื้อหรือ Modern Trade ครับ พัฒนาเรื่องพวกนี้มาละ แต่ญี่ปุ่นอ่ะเขานำเราไปหลายก้าว แล้วเขามี Product ที่แม้แต่ตัวผมเองครับ เวลาไปชิมอ่ะ แล้วแบบ เอ้ย ทำไมอร่อยจังวะ ทำไมรสชาติใกล้เคียงกับที่ร้านเราทำเลย เขามีวิธีการยังไง เขามี การ อาร์ แอนด์ ดี ยังไง หรือว่าเขามีมาตรฐานของรสชาติที่เขาจะทำมาแต่ละซีรีส์ยังไง คือเราเข้าไปเนี่ย เราโอ้โห เหมือนเราเข้าร้านคาเฟ่ร้านหนึ่งเลย แค่ตู้ตู้เดียว มี product ออกมา ทำไมมี custom เยอะจัง แล้วแบรนด์ใหญ่ๆก็ลงไปเล่นเยอะ ไม่ว่าจะเป็น Starbucks มีแบบกาแฟเยอะแยะมากมายหรือเป็น
อ่า
House Product เขาเองอะกาแฟจากเซเว่น กาแฟจาก Family Mart เขามีให้เลือกเท่ากับเมนูที่ร้านเรามีครับ ซึ่งอันเนี้ยถามว่าน่ากลัวไหม น่ากลัวมาก เพราะว่า ขนาดผมเป็นคนทำกาแฟ bias ด้วยนะ หมายถึงว่าต้องชอบร้านแบบว่าสไตล์แบบที่เราทำมากกว่าใช่ไหม แต่เราไปกินแบบนั้นเรายังรู้สึกว่าเฮ้ยรสชาติแม่งไม่ได้แย่เลยนะ รสชาติเทียบเคียงกับบ้านเราเลย กับที่เราทำเลย แล้วก็ราคาก็ถูกกว่า มีให้เลือกหลากหลายมากกว่า สะดวกมากกว่า หิวตอนเที่ยงคืนมา BlueTamp ได้ไหมไม่ได้ แต่หิวเที่ยงคืนอยากกินกาแฟวันนี้มีบอลน่ะอย่าดูบอลเดินเข้าเซเว่นได้ อันนี้แพ้ละหนึ่ง ราคาก็ถูกกว่า
เออ
เก็บได้นานกว่า เพราะว่าเราต้องทำสดอ่าผ่านไปห้านาทีรสชาติเปลี่ยน แต่ของเขารสชาติไม่เปลี่ยน
โอ้โห
คืออันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวและเป็นสิ่งที่ว่าถ้าอยากจะแชร์ก็คืออยากให้เราอัปเดตข่าวสารอยู่เสมอ อัปเดตความรู้อยู่เสมอ อย่างถ้าพี่ไปเจออย่างเงี้ยแล้วพี่ทำไง พี่ก็ต้องมาอัปเดตละ มาตรฐานทำกาแฟต้องดีขึ้น วัตถุดิบที่ได้มาต้องดีขึ้น cost ร้านต้องดีขึ้น เพื่อที่จะไปเตรียมไปสู้กับเขา เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้เลยครับ แล้วเราเผลอเลอ แล้วเราปล่อยให้เขาพัฒนา product ของเขา ทุนเขาเยอะกว่า เขาค่อยๆปรับตามผู้บริโภค ที่ผู้บริโภคเขาก็มีความรู้เท่ากับเรานี่แหละ เขาก็ไปเที่ยวเหมือนกัน เขาก็ไปญี่ปุ่นเหมือนกัน เขาก็ไปอเมริกาเหมือนกัน ฉะนั้นถ้าเขาได้ลองแล้วเนี่ย แล้วเขารู้แล้ว เอ้ย เอ้ย แบบนี้ก็ได้นี่หว่า ไม่ต้องเสียเวลามาร้านกาแฟ
อ่า
ไปซื้อแบบนี้เลย สะดวกกว่าด้วย ประหยัดกว่าด้วย แล้วจริงๆแล้วอ่ะ มันตอบโจทย์พฤติกรรมเขามากกว่าด้วย
เอ่อเมื่อสักครู่นี้เราเราพูดถึงร้านกาแฟเนาะ เราผมผมอาจจะลืมไปเองมันมีคาเฟ่ด้วยนี่พี่ ประสบการณ์การที่แบบเห็นคนมาชงมัทฉะอยู่ข้างหน้าหรือประสบการณ์ที่แบบเราได้ไปดมร้านอย่างอย่างอย่างมีร้านกาแฟร้านหนึ่ง น่าจะเป็นคาเฟ่ได้บางชื่อร้านนิทานอยู่ที่พัทยา
อืม พัทยา
อันนั้นเขาก็ทำเป็นแบบเป็นแบบ flagship store ใหญ่ๆแล้วก็ให้ไปดมกาแฟนั่นเนี่ย เขาจะถูก disrupt ด้วยไหม
อ่าโอเค
คืออย่างนี้โทษนะผมไม่ได้บอกว่าร้านนิทานจะถูก disrupt นะแต่แต่ให้ทุกคนได้เห็นภาพว่ามันคือคาเฟ่นะ
อ่าเข้าใจก็คือภาพเมื่อกี้คือการยกตัวอย่างแต่ว่าจริงๆแล้วในร้านภาพรวมที่เป็นร้านกาแฟ
อืม
specialty หรือร้านคาเฟ่แบบพี่เนี่ยหรือร้านกาแฟทั่วไปเนี่ยจะถูก
อืม
disrupt ไหมอ่า
อืม
สิ่งหนึ่งที่ตอนนี้อ่าสมมุติว่ายกตัวอย่างเหมือนที่พี่เล่าให้ฟังแล้วกันที่พี่ไปต่างประเทศหรือไปญี่ปุ่น หรือว่าการเริ่มสังเกตใน ร้านบริษัทที่เป็นบริษัท commercial ที่เขาเริ่มมาลุยตลาดนี้เนาะ มาแย่งส่วนแบ่งการตลาดของของเมนูกาแฟของเราเนี่ย แต่อย่างหนึ่งที่เขาก็ยังทำไม่ได้และเราสามารถทำได้ดีและพัฒนาได้ต่อก็คือประสบการณ์ คือสมมุติว่าถ้าพี่อยากกินกาแฟเนี่ยโอเคพี่บอกว่าพี่เดินไป เซเว่น อีเลฟเว่นหรือเดินไป
อืม
Family Mart พี่ได้กาแฟใกล้เคียงกับรสชาติที่พี่ต้องการ แต่บริบทอย่างอื่นไม่ได้ประสบการณ์ในการพูดคุยกับลูกค้าหรือประสบการณ์เหมือนที่ไกด์บอกว่านึกถึง Starbucks ผมนึกถึงการนั่งประชุมงาน
อ่ะ
เราจะไปประชุมงานที่เซเว่นก็ไม่ได้เพราะเขาก็อาจจะไล่เราออกมา
ครับ
ฉะนั้นจริงๆแล้วมันมีอีกหลายอย่างครับหรือว่าเรื่องประสบการณ์ต่างๆไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นการดมกลิ่นเหมือนร้านนิทานอ่ะอยากจะชิมกาแฟตัวนี้ให้ลองดมก่อนหรือว่า มัทฉะที่ตอนนี้กำลังมาแรงอย่างเราจะนั่งทานเนี่ยเราอยากจะดูเขาตีมัทฉะเราอยากจะได้ประสบการณ์ในการละเมียดละไมในการที่เขาทำ product แต่ละอย่างเนี่ยอันเนี้ย ร้านที่มันเป็น modern trade หรือว่าเป็นร้านที่เป็นร้านสะดวกซื้อก็ทำให้เราไม่ได้ฉะนั้นจริงๆแล้วอ่ะเราก็ต้องมาดูแหละว่าจุดแข็งเราคืออะไรแล้วเราควรจะพัฒนาตรงไหนเพราะบอกว่าถ้าเราบอกว่า เฮ้ยเขาทำแบบนี้มัน work ว่ะเขามี product ready to drink เยอะเลย ร้าน specialty อย่างเราหรือว่าร้านเล็กๆอย่างเรามานั่ง อาร์ แอนด์ ดี มานั่งทำตัว ready to drink สู้กับเขา ก็อาจจะไม่รอดแต่ถ้าเรามาดูแล้วเอ้ย weakness เขาอยู่ตรงนี้หรือจุดอ่อนเขาอยู่ตรงนี้เราก็มาเสริมตรงนี้ให้กับของเรามาเสริมจุดแข็งเราแล้วก็พยายามทำจุดอ่อนเราให้มันเป็นจุดอ่อนให้น้อยที่สุดอ่า
ผมว่าเราเราคงไม่ได้บอกว่านี่คือตอนอวสานร้านกาแฟนะฮะเหมือนเหมือนสื่อเหมือนสื่อแบบอวสานอวสานอันนี้เราคงเราคงไม่ได้บอกแบบนั้นนะเนาะแต่ความหมายคือว่า ผมว่ามันคือภาพความเป็นจริงที่มันเป็นมันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วการแข่งขันณวันนี้มันเป็นการชกข้ามรุ่นกันแล้วนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราแค่อยากให้มองว่ามันเป็นสิ่งที่ ไม่เรียกว่าเราต้องระแวดระวังตัวกันบ้าง
ครับ
ไม่งั้นเราก็อยู่ไม่รอดนะฮะเพราะท้ายสุด Only Paranoid Survive นะครับคำพูดของคนสิงคโปร์เคยพูดกับผมไว้ และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ ก็ติดตามคลิปถัดไปได้นะครับมีโอกาสเราจะเชิญคุณตูนมาแหมไหนๆพูดถึงเรื่อง branding เดี๋ยวผมจะเอาเรื่อง branding ร้านกาแฟสักตอนหนึ่งดีกว่าดีไหม
อันเนี้ย
อันนี้ผมว่า
คนสนใจมากๆแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คือถ้าคนไม่เข้าใจอ่ะอาจจะเสียเงินไปแล้วได้สิ่งกลับมาที่มันไม่คุ้มราคาเขาอะไรเงี้ยเขาต้องเข้าใจ
ใช่ไหม เดี๋ยวรอติดตามดูแล้วกันไม่รู้ว่า Hot Kitchen หรือ Torpenguin ใครจะทำกันก่อนแต่ไม่ว่าจะรายการไหนก็ตามติดตามได้ในที่นี้นะครับที่ช่อง Torpenguin นะครับขอบคุณพี่ตูนครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ับ